สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของ Anubis Cardgame นะครับผม โดยที่วันนี้สินค้าที่เราจะนำมาเปิดกันก็คือ นี่ครับผม Celebration นะครับผม Deluxe Pin Collection นั่นเอง หรือชุดครบรอบ 25 ปีของทาง Pokemon TCG นะครับผมเห็นสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือสัญลักษณ์ครบรอบ 25 ปีของทางฝั่งอิงนะครับผมเหมือนที่เห็นในการ์ดนี้เลย ชุดนี้นะครับผมก็จะประกอบไปด้วย 4 Celebration Pack นะครับผมก็คือแพ็คหน้าตาแบบนี้เป็นแพ็คพิเศษนะครับผมสำหรับชุดครบรอบ 25 ปีนะครับผมแล้วก็มีของอื่นๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับผมอันนี้ข้างหลังก็จะมีบอกรายละเอียดเนาะพวกของ Celebration เนี่ยก็มีออกมาหลายเวอร์ชันมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Elite Trainer Box ก็ดีนะครับผม Deluxe Pin Edition แบบนี้ก็ดี หรือว่าเดี๋ยวก็น่าจะมี Elite Trainer Box ของPokemon Center อีกนะครับผมแล้วก็มี Ultra Collection มี Pikachu V Union นะครับผมโหอีกหลายอย่างมากเลยเดี๋ยวอันนี้เราก็มีตัว Dragon Power Prime ด้วยนะครับผมแต่เดี๋ยวอันนี้เรามาเปิดตัว Deluxe Pin Edition นะครับผมกล่องซาเชียนให้ทุกคนดูกันก่อนดีกว่านะครับโหกล่องแข็งมาก เปิดกันแบบอาจจะ ไม่ได้เก็บกล่องนะฮะตัวนี้โอเคข้างในนะครับผม อันนี้กล่องเปล่าและไม่มีอะไร ขออนุญาตวาง โอเค ข้างในนะครับผมก็จะมีตัวนี้นะครับผมเป็นเหมือนคู่มือที่บอกว่า Pokemon Level X คืออะไรนะครับผมก็เป็น Zacian Level X นะครับ แล้วก็มีแค่แผ่นเดียวแค่นั้นเองอธิบายนะครับผม เนื่องด้วยจากที่ว่าในชุดนี้นะครับผม promo ที่เขาแถมก็คือ Zacian Level X นั่นเองนะครับผมขอเปิดก่อนพลาสติกซีลแน่นหนาดีมากโอเคฮะมาดูที่ promo ของเรากันก่อน ก็เป็นตัว Zacian Level X นะครับผม แล้วก็เขาก็จะมีแถม online code สำหรับกล่องนี้ให้นะครับเราแจกเลยแล้วกัน ใครที่ดูวิดีโอของเราอยู่นะครับ ก็ขอให้โชคดีได้รับสไตล์นี้ไปนะครับอันนี้ก็เป็นการ promo ของกล่องนี้นะครับผม Zacian Level X นะครับ ก็เป็นเหมือนคล้ายๆดีไซน์กรอบพิเศษนะครับผมของ Zacian แล้วก็มีตาสัญลักษณ์ 25 ปีนะครับผมข้างหลังก็เป็นเหมือนการ์ดโปเกมอนปกติทั่วไปนะครับผมอันนี้เป็น promo ใบแรกของเรา ของชิ้นถัดมาครับนี่เป็น pin นะครับผมตัวนี้เป็น Deluxe Pin Edition เนาะข้างหลังก็ปักได้นะครับ เป็น pin ของ Surfing Pikachu นะครับผมและความพิเศษก็คือ นี่ครับมันหมุนได้ครับผมแปลงร่างเป็น Flying Pikachu แล้วนะครับผมก็เป็น pin เหล็กนะครับผมคุณภาพดีแหละแข็งๆนะครับ เหมาะสำหรับการเก็บสะสมมากนะครับผมชุดนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่คนหาซื้อชุดนี้อยากเก็บกันนะครับผมก็คือ pin ปิกาจูนั่นเอง แล้วก็นี่ครับซอง Celebration 4 ซองนะครับผมแล้วก็ ซอง TCG อีก 2 ซองนะครับผมเป็น Chilling Reign กับ Vivid Voltage นะครับผม ในชุดนี้ เรามาเปิดกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับผมเอาชุด Chilling Reign ก่อนแล้วกัน Chilling Reign ก็จะคล้ายๆของไทยชุด อะไรวะ สองยอดนักสู้นะครับผม แล้วก็ผสมกับชุด ภูตทมิฬนะครับผมกับ อีกอันหนึ่งอะไรวะจำชื่อเซตไม่ได้ไอ้ที่ขี่ม้าขาวกับขี่ม้าดำครับ <laughs> นั่นแหละชุดนั้นนะครับผม ผสมรวมกันอยู่ในซองนี้นะครับผม holo ของเรานะครับผมเป็น Old Cemetery นะครับผม แล้วก็ เอาใบเดียวเนาะ <laughs> โอเค Axio Energy Doctor Radiant แล้วก็โค้ดออนไลน์ครับผม ซองถัดมานะครับผม Vivid Voltage นะครับก็อันนี้ก็ลุ้นปิกาจูรุ้งครับผมซองนี้ ถ้าของดีในซองนี้ก็จะเป็นปิกาจูรุ้งเนาะแล้วก็จะมีพวก V Max ต่างๆนะครับ ชุบ เป็นอาโรคูดานะครับผม League Staff โคร็อกนะครับผมแล้วก็ โค้ดครับผม มาสู่ซอง Celebration นะครับผม ซอง 25 ปีนะครับผมอันนี้ก็ มีดียังไงบ้างนะครับผมก็เป็นการ reprint นะครับผมแล้วก็ มีแปะโลโก้ 25 ปีมานะครับผมมีพวก base set นะครับผมstarter ลิซาดอนคาแม็กฟูชิกิบานะนะครับผมแล้วก็มี อีกหลาย ๆ อย่างเลยนะครับมีการ์ดที่ใช้งานใน TCG หลาย ๆ ใบอย่างทาปูเลเล่นะครับผม หรือว่าProfessor Research นะครับก็มีอยู่ในชุดนี้ด้วยเช่นกัน ซองนี้เนี่ยจะมีแค่ 4 ใบนะครับผมแล้วก็โค้ดออนไลน์เนาะ มาดูกันดีกว่านะครับ ใบแรกนะครับเป็น Cosmog นะครับผมแล้วก็มันจะเป็นฟอยล์ทุกใบด้วยนะครับในนี้ ใบที่ 2 ก็เป็น Cosmoem ครับผม เป็นร่าง 2 ของ Cosmog นะครับผม เราเห็นขอบวิงวิงมาแล้ว เป็นอะไรเอ่ยโอ้เป็นกาดิวอ EX นะครับผมไปนี้ก็เป็น reprint ของเก่านะครับ กาดิวอตัวนี้มีความพิเศษตรงที่มันเป็นธาตุไฟด้วย และโอ้ double hit เลยครับ เป็นซามาเซนต้า V นะครับผม สำหรับ Heavy Impact นะครับผมเป็นท่านี้แล้วก็เป็นซามาเซนต้า V ท่าต่อสู้นะครับผม แจกโค้ดครับแจกโค้ดใครโชคดีก็ขอให้ได้ไปนะครับ ซองถัดมาครับผมเดี๋ยวเราเอา ของหรูๆมาโชว์กันหน่อยดีกว่านะครับเนี่ย ซองแรกก็ได้ของดีกันแล้วนะครับ ซองถัดมา ในเซตนี้ของที่คนอยากได้กันก็น่าจะเป็นลิซาดอนแหละครับ แล้วก็มีออมิแบล็กกี้นะครับผม แล้วก็มีอะไรอีกว่า มี มิวนะครับผมมีมิว shiny มิวทองนะครับ ไคโอก้านะครับผมกาดอนนะครับ แล้วก็คอสโมเอ็มนะครับผม ชุบเซิร์ฟฟิงปิกาจูครับผม เซิร์ฟฟิงปิกาจูเอ๊ะทำไมซองนี้มันหนาๆเอ๊ะ มันมีมากกว่า4ใบเหรอ อ่ะมีโค้ด Celebration ให้1อันนะครับผม แล้วข้างหลังคือเฮ้ยเดี๋ยวคืออะไร อันนี้คือมี2ซองใน1อันเหรอ ได้มิวทู EX ด้วยคืออะไรเนี่ย แล้วก็โซกาเลโอครับแล้วก็โค้ดอีกใบเอ้าเฉยเลย <laughs> Error Pack เฉยเลยครับทุกคนเอ้าอยู่ดีๆแกะออกมานะครับผมจาก Celebration ปกติมี4นะครับผมซองนี้ผมได้8เฉยเลยนะฮะ <laughs> งง ได้มิวทู EX กับ Surfing Pikachu V ด้วยนะครับผม อยู่ดีๆก็ <laughs> ได้ของเฉยเลย งงไปอีกนะครับผมแล้วก็ได้เลชิแลมเซครอมเป็นคู่กอร์ดอนไคโอก้าเป็นคู่ด้วย โอ้สุดยอดเลยฮะน่าได้โซกาเลโอด้วยครบ1ทีมพอดีนี่มีคอสมอกคอสโมเอ็มแล้วก็โซกาเลโอครับ งงครับงงในงง แกะซองเดียว ได้8ใบเฉยเลย มี error ด้วยครับ แต่ซองที่เหลือน่าจะไม่มี error แล้วมั้งครับเพราะว่า มันเท่าๆกันแหละ ดูแบนๆโอเคโฮโอครับผม มีโฮโอ แล้วก็มีไคโอก้านะครับผม ทีมแมกมากราวดอนนะครับผม แล้วก็ใบสุดท้ายเป็น Professor Research นะครับผมอันนี้ก็ไม่ใช่แบบ Full Art นะครับเป็นแบบ แขนเลยออกมาจาก art เท่านั้นนะครับ โค้ดการ์ดครับ โอเค เฉยเลยครับเราแกะไป3ซองแล้วนะฮะ แล้วก็มาดูซองสุดท้ายกันครับผม เราจะมีลุ้นของแพงกันบ้างหรือเปล่านะ อยากได้ของแพงๆกับเขาบ้าง เอาลิซาดอนมาสิ อุ้ย เดี๋ยว แกะไม่ขาด <laughs> เดี๋ยวการ์ดเป็นรอย โอเค ใบแรกเป็น Cosmo M นะครับผม ใบที่ 2 เป็นเผาเกียร์นะครับ ก็เดี๋ยว Brilliant Diamond กับShining Pearl ก็จะออกมาใหม่แล้วด้วยนะครับผม เฮ้ย ขอบเหลืองๆ ขอบเหลืองๆ โอ้ Dark เกียราดอสครับผม ใบนี้ก็เป็น reprint การ์ดเหมือนรุ่นแรก ๆ เลยนะครับผมสวยงามมากครับ Dark เกียราดอส และใบสุดท้ายเป็น <laughs> โซกาเลโอครับผมธรรมดา ก็ อ่ะแจกโค้ดครับแจกโค้ด ก็หมดลงไปแล้วครับกับชุดนี้นะครับผมCelebration ชุดDeluxe Pin Edition นะครับผมก็อยู่ดีๆก็ได้ Error นะครับผมแล้วก็ได้ของเพิ่มมาเฉยเลยก็โชคดีนะครับผมก็ท่านใดที่สนใจสั่งซื้อสินค้านะครับผม Celebration ของ Pokemon นะครับไม่ว่าจะเป็น Elite Trainer Box หรือว่าDeluxe Pin Edition หรือว่า Dragon Power Prime และอื่นๆนะครับผมก็ อย่าลืมมาติดตามที่เพจได้นะครับผม www.facebook.com/anubiscardgame นะครับผมของก็ค่อนข้างมีจำนวนจำกัดมากนะครับผมก็ถ้าสนใจ ชุดไหนก็รีบติดต่อกันเข้ามานะครับผม 25 ปีมีครั้งเดียวนะครับก็หมดแล้วหมดเลยนะครับผมท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อมาที่เพจของเราได้นะครับผมแล้วก็ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้หรือสนใจอยากให้เราเปิด Product ชิ้นไหนให้ดูอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์หรือว่ากดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ